บักสลามบักหลายหลาย
มีแต่อยากลง ใครหรือบ่
เว้ย
โอ้ย ฝนสิตกแล้ว
เมื่อบ่ได้ไล่เขาแล้วมันจะคงกว่านี้
เสื้อผ้าก็อย่าบอกนะเปียกเน่าอยู่
เปียกก็เอาไปตากไว้
บ่ เสื้อผ้าก็เปียกเน่าอีก เหมือนแห้ง
ตากไว้
ห้องห้างก็ขึ้นจากดำนา
ได้ซักในหนอง
สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดีตอนบ่ายพี่น้องจ๋า อ่ะ สบายดีเร็วๆ อ่ะ สบายดีเร็วๆ สบายดีจ้า นี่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  สบายดีเร็วๆ โอ้ย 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 นางออกมาเล่นน้ำพี่น้องจ๋า นี่คนงานอัน
พี่น้อง
ทีมน่ะกะดำนาแล้วแต่เมื่อวานแม่นบ่
ตัวมีน้ำยังลายของเขานะ
ก็เลยมานอนอยู่บ้านบ่าวหมี เพราะว่ามาเบิด เพราะว่าสิกลับมื้ออื่นเนาะ เพิ่นก็หอบเสื้อผ้ามาเบิดแล้ว
ยังตั้ง 30 ไฮ่บ่มีน้ำของเขาเตี้ย ยังหลาย
และมื้ออื่นว่าสิพากันกลับแต่เช้าเนาะ
มื้ออื่นนี่โอ้ยเขาเอาไปดำอีกบ่จัก
มื้อนี้เพิ่นก็มาตั้งแต่เช้าพุ้นละ มาซอยดำนานาบ่าวหมีแน่ แล้วก็ขึ้นมากินข้าวเที่ยงพี้ มื้อแลงก็สิมานอนนี่ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะกลับแล้วเนาะ คนงาน อ๋อ อย่ายิก
ถ้าฝนตกแฮงก็บ่ได้กลับ
อย่ายิก มือนี่
งมหายิกเด้
นั่นๆๆ มานั่งพี้น้องหนิง มิงบ่ มิงหรือหนิง มิง มิง มานั่งพี้
นี่นั่งนะ
เออ มานั่งนี่ นี่ ปีที่แล้วพี่น้องจ๋า ปีนี้ 10
80
เออ 10 ขวบเนาะ ปีที่แล้วนี่ 9 มาดำนาสาววันนั่นแหละ มารับจ้าง อยู่บ้านก็ไปรับจ้างอยู่บ่ ไป เป็นไงเมื่อยอยู่บ่
เมื่อย ฮะ สบายดี
มื้อนี้อัน มาปีนี้ได้ดำนาจักมื้อ 7 มื้อบ่
7 มื้อ
7 มื้อ
ได้จักร้อยเนาะ
เขาเจ้าดำนาอาทิตย์หนึ่งพอดี 7 มื้อ
ได้จักร้อยเงินนะ
ได้เงิน
ล้านหนึ่ง
ได้ล้านหนึ่ง เขาเจ้าให้เป็นเงินกีบบ่
เงินกีบ ได้ให้เงินบาทก็บ่เอา
อ๋อ วันละเท่าไหร่เนี่ย
วันละ 140,000
140,000 กีบ วันละ 140,000 ก็คือ มันก็ตกอยู่
ไปไปเลย
200 กว่าพุ้นได๋ ปกติมัน 130,000 เนาะ
เออ
แต่เขาเจ้าไล่สูงอยู่ แต่ว่าทีมงานอันไปนาเขาเจ้ามีแต่ผู้น้อยๆ 10 ปี แล้วก็ 14 15 แล้วก็ 16 ผู้หนึ่งบ่
เขาบ่เห็นหงของมึง
อันนี้เป็นน้าสาวเพิ่นเด้พี่น้อง บ่แม่นแม่เด้ เพิ่นมากับน้าสาวเนี่ย มา 2 ปีแล้วเนาะ เพิ่นได้เงินล้าน ล้านกว่าแม่นบ่
ล้านหนึ่งกับ 50,000
เออ ได้ล้านหนึ่งกับ 50,000 กีบ ล้านหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่วะ พันกว่า 1,500 บ่ 1,500 1,600 เนาะ เดี๋ยวสิมีพิเศษให้อยู่ เออ บ่ได้ดำนาข่อยก็มีพิเศษให้อยู่ แต่ว่าได้เบิดทุกคนเนาะ บ่
เคยเห็นงัว
ป๊าด ถุงงัวมาใส่นะ เห็นบ่ เพิ่นดำนาได้อาทิตย์หนึ่ง กระเป๋าเสื้อผ้าเขาเจ้ามาเอาเบิดแล้ว มานอนที่นี่
คือสิโง่ยพุ้น ฮะ คือออกไปทางนี้
ฮัลโหล
ไปบ่ได้
ฮัลโหล
อุ้ย อุ้ย ไปบ่ขี่รถ ไป คันเห็นรถแล้วแนมแนม เห็นบ่รถน่ะ ขี่บ่ ขี่บ่ซาเล้ง ฮะ ขี่บ่ซาเล้ง เออ อย่าหยุมหลาย เล็บนะ
เด็กน้อยซ้ำสองตัวนี่คือผ้าแผ่นเนาะ
รอบบ่ายก็ว่างพี่น้อง
คนนั้นก็ลูกกันเช้า อันเขานั่น
มื้อเช้านี่ก็ดำนา ตะกร้านาบ่าวหมีเนาะ
เขาใหญ่มากนะ งามเลยเนาะ เขาดูคนเป็นคนดำเกี้ยง
ไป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 กินส้มไป เขาเอาส้มมาแล้ว
คนดำเกี้ยง
โอ้ย อย่าหยิก ยังว่า
<laughs>
หยุมนั่น
หาหยิก
เขามีแต่จับอยู่ เฮ้ย เศร้าให้ยัง
เขาบ่ได้หยิกหมู่ก็หยิกเจ้าของได หัวเจ้าของจนแดงเบิด
ไปไปไปกินส้มบักค้อไปเร็ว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  ไปกินนำเขาปะ เร็วๆ ลงไปกินนำเขาเร็วๆ ลง พู้นมีทั้งบักค้อ มีทั้งบักม่วง เร็วๆ
กลืนทางในบ่คะ
เตรียมรับ ฉันจะโปรยเงินค่ะ
โอ๊ย
ฉันจะโปรยเงิน
โปรยมาเลย
โปรยมาเลย
โปรยที่หัวนางนี่
ฉันจะไม่เก็บมาสิแหง
ฉันไม่อยากได้
ฉันจะหุบเอา
ไม่เอา
ไม่เอา
อย่าหยุมหลาย อ่ะ นั่งนั่งนั่ง
เชื่อจ้าง
มื้อนี้บ่ได้ เขาเฮ็ดหยังนะ
บ่ให้ ฉันล้อเล่น เรื่องอะไรจะให้ง่ายๆ ให้อลิสดีกว่า
โอ้ย ข้อยได้เงินนี่ โอ้ย ข้อยได้เงินนี่ ต้องแม่น โอ้ย ข้อยได้เงินนี่ อย่ามาจับ อย่ามาจับ สกปรก
ยังคิดว่าให้อยู่
นึกว่าใจดี
กำลังดีใจเนาะ
ที่ได้ใจบ่ดีบ่
กำลังดีใจเนาะ เห็นเนาะ
มาดูมะค้อกับมะม่วง
เป็นลักตา กินมะค้อ
มะค้อก็ส้มๆ ฮะ แต่ปีนี้นะบ่ค่อยเด้พี่น้อง มื้อนี้มะค้อ แจ่วหวานหรือแจ่วบ่หวานเนี่ย
นี่ก็บ่ได้ใส่น้ำตาลบ่
หวานใจ
หวาน แล้วก็มีมะม่วงมะค้อ
ม่วงก็มาโห้ยพี่โห้ยโตเพ่เขาอยากกัน
มาเลยแม่ยายมา มากิน
กินเบิดหน่วยหนึ่ง มายาย
คือมักหยุมแท้บ่ หัวข่อยบ่ยังแม่นเป็นแผลบ่ละบ่นี่นะ หยุมเอา หยุมเอา สาวใส่มือนั่น ใส่ถุงมือเด้อ ใส่ถุงมือเด้อ จ้ะ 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 อะจ้ะ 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 ให้นั่งนะ ไม่ใช่นั่ง มะม่วงก็บ่ได้มาแต่ใกล้ๆ มาแต่ปากเซ เป็นหยังปากคือเซ มันเผ็ด
อ๋อ มันส้มมันเก็บบ่ มันส้มก็เลยปากเซ
บ่าวสุกแล้วเอามา มะม่วงทั้งบ้านเขาเจ้าน่ะบ่ทันได้สุก คือเขาเจ้าว่าทางกะหว่านกล้ายังบ่ทันได้ดำเลยรวย บ้านเขาเจ้านั่นเนาะ
เจ้าเพราะว่าเฮาดำนาไวเนาะ
เฮาก็ปีไว้ปี
บ่ แต่ละที่ก็บ่ได้คือกัน คือบ้านเขาเจ้าคือกันเนี่ยบ่ทันได้ดำนา
เฮาตกกาวางมานี่
เออ
ตกกาวางมา ตกกาไว้
มันคือบ่คือกัน
เฮาคือกัน
เกี่ยวข้าวยามใด๋ซะ
เดือน 12 ก็แม่นละ เดือน 12 เฮาเกี่ยวข้าวเดือน 11
บ่
เฮาดำก่อนก็เกี่ยวก่อน
อย่าหยุมหลาย
ดำหมด ดำเดือน
อย่าหยุมหลาย
เดือน 12
อย่าหยุมหลาย อย่าหยุมหลาย อย่าหยุมหลาย
กูจัดนางกล้าเขาไล่ญาตินางกล้ากินพี่น้อง
กล้านางแห้งนะ งัวกินเบิดแล้วนั่น เอาซุมนั้นไปใส่ซะ เขาไปใส่
ถึงบ้าน
ไปหาบ่เตี้ย
จักอยากเฮ็ดอิหยังเด้ นั่งก็บ่นั่ง ยืนก็อยากหยุมแต่หมู่
มาหาแม่บ่
บ่ หยุม พู้น
เขาเสียไป เขาบ่ลงเลยเกี่ยว
หยุม เออ หยุมลงไป หัวกูดีหยุม
เกี่ยวเข้าบ้านนู้นเขา
เออ สิหักคอกู
ในบ้าน
หักคอบ่
บ่ได้สุก
ยังมาดึง ดึงบ่ได้มันสิพาย เอ้ย โอ้ย
กัดแต่บาด กัดแต่บาด
เอ้ย เอาไป เอาไป
ได้แล้วผมหลอน
พูด เอา โอ้ย หนวกหู ฮ้องเฮ็ดหยังน่ะนี่ ไปกินนำเขาบ่ กินบ่ส้ม
มาเด้อ
อ้าย กลุ่มดึง
มันดึงบ่อยู่
อ้าย
เขาบ่ได้เฮ็ดกับหมู่แล้วก็ให้ได้บาดนะ
เอ้ย
จะเฮ็ดลูก
บ่ได้ บ่ได้เลยอยากให้
รอเฮ็ดลูก
งัวเผานะ
เอ้ย
อ้าว หมู
กินบ่ กินบ่มะข่อ สิเอาให้กิน กินบ่มะข่อ
เอาบ่ เอาเร็วๆ เขาจะเอานะ
กินบ่มะข่อส้ม อีหยัง ไปไสเดี๋ยวนี้
ไปไส
ไปไสอยากลง
เอานี่นี่
ย่างไป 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 ย่าง
ทำปาก
ย่างไป
เอานี่ลูกอ่ะ
ย่างไป อยากกินอะไร
เผ็ดบ่จัก
เผ็ดอยู่
ยายอยากกินหลายแล้วกินหน่อยเดียวพอ ยายท้องบ่ดี
ม่วงเขาเจ้าบ้าน
มะม่วงใบชบมาข้อ
มะม่วงบ้านเขาเจ้าแก่น้อยดี บ่ได้แก่ใหญ่คือบ้านเฮา
มะข่อปีนี้ก็บ่ค่อยเป็นเด้พี่น้อง
เนาะ พอดีกิน
ปีใดมันแห้งแล้งนะ มะข่อเป็นดกเขาว่า ปีนี้อยู่ไสก็บ่เป็น ขนาดในปากซองยังบ่มีขายอ่ะ มีอยู่เจ้าเดียวนี่ โอ้ย ไปกินนำเขาบ่ ไปนอนไป สิเมือบ่ หึ เมือนอนบ่ พูด นั่น เดี๋ยวก็ฮ้ายแล้วบ่ได้ เอาหยอกหลายนี่ฮ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ให้
ไป
โอ้ย
ไปกับคุณยายเร็ว
บ่ได้
ส้ม
ไปนอนเนาะ
ส้ม จักไปไสบ่ ไปแม่ ไป ไป
ไปได้จังมาพี่
เอากินส้มตัวหนึ่งตื่นมา เดี๋ยวที่แรกกินอะไรอย่าง
คันกินข้าวอิ่มบ่ได้เคยกินนมนะ คันก้นกินข้าวนะ
สรุปมะข่อน่ะส้มแฮง
ส้มแฮง กินมะม่วงไป
ก็ตั้งเน่า มันก็เน่ากัน
โอ้ย มืดฝนมาอีกแล้วท่านผู้ชมเนาะ
บ่ได้เมือดอก
คันฝนตกแฮงนะ คนงานบ่ได้เมือ เพราะว่าสิไปดำนาของยายรวยต่อ
บ่เตี้ย เนาะ 30 ไฮ่บ่เตี้ย
คันฝนบ่ตกแล้วสิได้กลับแต่เช้ามื้ออื่น รถจะไปส่งสองคัน คันเดียวบ่เบิด เพราะเพิ่นเอาก้ากลับพุ้น ก้าเพิ่น สรุปอยากให้มันตกหรือบ่อยากให้มันตกแฮง คันให้ตกแล้วอยู่ต่อ แสดงว่านางอยากอยู่ต่อ
อยากให้ตกบ่
แม่นแบบว่าเมืองเพิ่งแบบให้แล้วหญ้าเพื่อน
ให้ผู้อยู่เฮือนเสียหญ้า
งัวปะ
ไปเร็ว
ไปกับเอ้ยปะ ไปไปไป ไป เอ้ยพาไปเบิ่งงัวปะ
ลางหมากกะส้ม ลางหมากกะหวาน
มะข้อนะ
ข้ออะไรก็กูจับ
มะข้อนะมันต้นแซ่บต้นบ่แซ่บต้นส้มต้น
แล้วมันอยาก
มีหลายแบบ
ต้นแซ่บก็แซ่บ ส้มปีดก็ปีด
บ่เห็นบ่เขาว่าอันกับหมาก
มองทำเลยเอามองอันห้า
ปีหน้าจังมาใหม่
ง่าส้มง่าหวาน
เพราะเสือหมอมันมีบางหลัด
มาจนเป็นเช้า
มันเป็น
นางบ่ได้ขอหยังว่าซั่น ก่อนสิกลับมื้อแลง ขอเบียร์ เมื่อคืนก็กินแล้ว ไปกินกับอำมาลา
สองแก๊ส
เบิดสองแก๊สสองลัง
แล้วหนึ่งพอแก๊สหนึ่งก็ยังกินแก๊สหนึ่ง ขอให้คนน้ำอีกแก๊สหนึ่ง
มื้อแลงซองอีกว่ะ
เมาเมืองทางบ่
ขอคันกินปานนั้นน่ะ คือสิบ่ได้เมือดอก
เบียร์เข้าปากอีกก็เพิ่มไม่ได้อีกแก๊สหนึ่ง
บ่ ขอแก๊สเดียวเอง เบียร์เข้าปากกินพร้อมเท่านี้
ที่เหลือก็พากันเข้าบ้าน จักพากันไปไสแน่ พอช่วงบ่ายน่ะว่างเนาะ
หมออ้อยเชื้อพักนั่นคือ
คุณวิ่ง คุณวิ่ง
ลืมเลยไปละ
ลืมไปแล้วไปยัง
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหน
เขากินกัน
สั่ง
โอ้ย ลมเย็นๆ พี่น้อง บรรยากาศดีๆ มืดฝน มื้อนี้ก็ฝนปล่อยๆ มาหลายรอบแล้ว แต่บ่แฮง
เรียกว่าใกล้เฮือนเฮยว่า
เฮือนไผ เฮือนสวรรค์นะ ห้อยปังพุ่น
นี่เฮือนนี่
เออ เฮือนเพิ่นนี่แหละ
วอน
เฮือนน่ะวอนนี่แหละ เขาไปตั้งห้างอยู่หั่น
รุ่นเด้อ ลูกรุ่นเอื้อยวันน่ะ ไปขายน้ำ
แล้วเฮือนอะไรอยู่
อยู่บ้านนะปัง
บ้านใหญ่พุ่น
บ้านกกบ้านเข้า
กกบ้านเข้า อยู่บ้านใหญ่พุ่น
ในบ้านนี้
ปีหน้าชุบเจ้ามาแล้วเฮือนเราแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราปลูกใหม่
ปลูกใหม่
หมากตัวใหญ่หวานเด้อ หมากตัวใหญ่หวาน
ปลูกใหม่แล้วปลา
ย่างไปแล้ว
แสดงว่ามันหลายต้นเนาะ
ย่างไปแน่ หลังใหญ่
เฮือนสวรรค์นะ
มีขางข้างในเดี๋ยวไปเช้ารักษาเลย เฮ็ดใหม่
เอาแต่เด้อ สิได้เฮือน
ขอบคุณอีกแล้ว
ตั้งเขาเฮ็ดทานไว้คุณอีกแล้ว
ข่อยยกให้แฮงนี่ หลังนี่ข่อยยกให้นี่ เอาเมือ
เออนะ คันได้เขาเมือแล้วนะ หลังนี้ก็ได้
สองชั้นพู้นนะ
พอแล้ว
เด้ผู้เจ้า
เจ้าเขาสิให้อยู่บ่ล่ะ
พูดได้นะ ให้แล้ว
โอ้ย บ่ได้ชุดขาดน้ำหัวหน้าเด้อสิบอก
ก็ดีแต่บอกก็มาอยู่นี่แหละ ผู้นี้ออกแล้ว ผู้นี้มาอยู่นี่
ส้มมะค้อ
หลายคนก็พออยู่ แล้วก็ยังว่ายังสิเต็มคือเก่า
โอ้ย แต่กี้ก็ยั่วๆ อยู่หั่นน่ะ ม่วนกะดอก กินหยังก็เต็มเฮือน
เขาเฮือนมาแล้วเขาป้าบาดนี้
เฮือนก็ตะบาอยู่ วันนั้นตื่นมามีไผอยู่
ผู้นี้ออก ผู้นี้อยู่ อาขึ้นไปอยู่แทน คันได้บ่อนอยู่
เถียงลุงเลินก็กลายเป็นตำนานไปแล้ว แต่แท้จริงอะมันบ่ได้แม่นเถียงนะพี่น้อง มันเป็นเฮือนลาวแต่กี้เนาะ พอลาวเฮ็ดบ้านแล้ว ลาวก็ไปอยู่บ้านลาว นั่นเรียกว่าแล้วก็มา
อยู่ก่อนดิ โอ้ย
เคยน่ะ มะค้อข้าวก่ำลุงเลิน เคยกินบ่
มันเหี่ยว ตัวเน่าก็หลาย
มือก็ล้างศพไปเลยก็บอก
พอน้ำในมือยังบาดมันเน่า
เบิ่งแง่นี่มืองามนะ งาม สองเทื่อล้างน้ำบักนาวมื้อนี้ บ่ได้ล้างแล้ว
นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ กินแล้วแล้วพักผ่อนไปหานอนกัน เอาเหื่อเอาแฮง มื้ออื่นตื่นแต่เช้ากลับ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี
สบายดี สบายดี สบายดี